สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เรื่อง คุณอยากทราบไหมว่าถั่วหนึ่งกิโลสดจะได้ถั่วแห้งกี่กิโลนะคะ อันนี้มีคนถามมานะคะ เราก็เลยเอามาทำคอนเทนต์นี้ให้ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ทีนี้ ถั่วลิสงในประเทศไทยเนี่ย มันจะมีหลากหลายพันธุ์นะคะ เราจะเราจะให้ดูบางส่วนนะคะ ที่เราจะเล่าให้ฟังก็จากงานวิจัยของเราด้วยนะคะ ที่เราจะเอามาแชร์ให้ให้ให้รู้ไปด้วยกันนะคะ ก็คือก่อนอื่นถั่วลิสงสดที่เราเก็บมานะคะ มันจะชื้นมีความชื้นเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะว่ายังเพิ่งออกมาจากแปลงเนี่ยจะมีความชื้นเยอะ ทีเนี้ย ถั่วถั่วลิสงหนึ่งกิโลสดจะเป็นถั่วแห้งกี่กิโลนะคะ เราจะไล่เรียงให้ดูแต่ละแต่ละพันธุ์นะคะ ก่อนอื่น การที่ก่อนที่ถั่ว ถั่วลิสงสดจะเป็นถั่วแห้งอ่ะต้องเราต้องไปตากก่อนนะคะ ต้องผ่านกระบวนการตากก่อน ซึ่งการตากเนี่ยโดยทั่วไปนะคะก็จะจะต้องตากประมาณสักสามถึงห้าแดดนะคะ ตากสามถึงห้าแดด แล้วก็ กองกองถั่วเนี่ยอย่าหนาเกินห้าเซนติเมตรนะคะห้าเซนประมาณไหนนะคะ จะให้ดูที่ห้าเซน ห้าเซนติเมตรก็คือมันถ้าหนาเยอะมันจะไม่ดีนะคะ ก็ประมาณเท่านี้ ก็คือน่าจะเรียงเม็ดถั่วได้ประมาณสัก สักสามถึงสี่ฝักนะคะสามถึงสี่ฝักไม่เกินนะคะ น่าจะ ถ้าเป็นถั่วโตน่าจะได้สักสามฝัก แต่ถ้าเป็นถั่วเล็กก็อาจจะสักสี่ฝักความหนาของของถั่วนะคะ อันนี้ก็จะไม่เกินห้าเซนติเมตรนะคะ อ่าแล้วก็กลับกองประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ก็พอกลับไป สองสาม ครั้งเนี่ย เราก็ตามหลักวิชาการเนี่ยมันต้องแห้งใช่ไหมคะ ต้องแห้งสนิท ทีนี้เราจะสังเกตได้ยังไง ทางข้อมูลวิชาการที่ ที่ให้ไว้ก็คือไม่ต้องต้องต่ำกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือทั้งฝักนะคะต่ำกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ สังเกตง่ายๆนะคะ ท่านที่เก็บถั่วลิสงตากแล้วจะเก็บไว้นะคะ ต้องต่ำกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราดูยังไงนะคะ สังเกตจากการที่เราพอเราดูว่าถั่วแห้งไหมเราเขย่านะคะ ไม่รู้ได้ยินไหม เขย่าที่ฝักเนี่ยเขย่ามันจะอู เขย่าฝักมันจะคลอนนะคะเขย่าฝักคลอน อันนี้คือเราไม่มีเครื่องวัดนะคะ ถ้ามีเครื่องวัดก็จะง่าย มันจะมีเครื่องทั้งสองแบบคือวัดเมล็ดก็ได้วัดวัดทั้งฝักอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เครื่องที่วัดความชื้น แต่ถ้าเราไม่มีเราก็เขย่า เขย่าดูนะคะ ฝักคลอนเนี่ยแสดงว่า มีความแห้งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ บิ แกะเข้าไปดูข้างในนะคะ เหนียว <laughs> คือแกะเข้าไปดูข้างในแล้วก็เนี่ยค่ะ แกะเข้าไปข้างใน แล้วเราดูตรงตรงเมล็ดนะคะว่ามันจะมีความแห้งแห้งดีไหมแล้วบี้นะคะ บี้บี้เมล็ดนะคะ บี้ บี้แล้วมันหลุดออกดี แสดงว่าอันนี้คือแห้งไม่ดีนะคะ คือถ้ามันแห้งดีนะคะ มันจะบี้บี้แล้วเยื่อหุ้มเมล็ดนะคะ จะหลุดออกง่ายๆเลย อันนี้ก็คือความชื้นจะต่ำกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะความชื้นอาจจะเยอะกว่าเก้านะคะ เนี่ย คือนี่ต้องเขี่ยเลยอย่างเงี้ย แต่บางอันเนี่ยถ้าแห้งจัดๆนะคะ อ่า เรามีเอาเมล็ดบางอันให้ดูนะคะว่าถ้ามันแห้งจัดนะเราบี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม บี้ฟึบได้ยินเสียงหรือเปล่า มันจะหลุดออกง่ายๆเลยนะคะ หลุดออกง่ายๆเลยอย่างนี้ นะคะ ก็คือเนี่ย เห็นไหมคะ เยื่อหุ้มเมล็ดกับกับตัวตัวของเมล็ดนะคะ มันจะหลุดออกง่าย อันนี้ก็คือความชื้นอยู่สักประมาณต่ำต่ำกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือจะสังเกตได้ง่ายนะคะ อันนี้เราจะสามารถเก็บได้นาน ถ้าความชื้นต่ำกว่าเก้า ความชื้นต่ำเจ็ด อ่า อ่า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเวลาเก็บไปก็จะลดปัญหาเรื่องแมลงที่เราเคยพูดในในคลิปก่อนนะคะ ว่ามันจะมีแมลงที่เข้ามาทำลาย มันก็จะช่วยลดได้ด้วย เพราะว่ามันแห้งสนิทใช่ไหมคะ แมลงก็จะไม่ค่อยอยากจะเข้ามากินถั่วของเรานะคะ ถ้าความชื้นมาก็จะเป็นที่มาของของศัตรูที่จะเข้าหลังการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ ทีนี้เราจะให้ดูในถั่วแต่ละพันธุ์ พอดีทำสไลด์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะต้องหันสักนิดหนึ่ง อดตายละ